พูดนะ
ขายได้เลย
เป็นตาโอ๊ยตั้งแต่ของ
เจ้าของบ่ได้กินนักเทื่อ
เอาเจ้าก็คือได้ครับ ได้เห็ดปวกเนี่ยวะ
มื้อหน้าไปเอาเด้อจักดอก
นี่แต่เห็ดปวก
ดอกเดียวบ่เอาดอกเดียว แล้วค่อยมาหาเห็ด สวัสดีครับเดียน้องป้องปลายสุขุสุคนครับ วันนี้ไปหาเห็ดนั่นกันครับ เข้าป่าเข้าดง มาโซนภูเขาครับ มาหาเห็ด จักสีเห็ดอย่างแน่แหละเพราะว่าทั้งเห็ดพ่อเห็ดปวกมันออกเดี๋ยวนี้ครับ เพื่อฟุกได้เห็ดละงก มากับลุงรองคือเก่าครับ ตามไปลุ้นกันครับ อุ้ย โอ้มันไข่มันอยู่นี่บ่ส ไก่ป่าครับ ไก่ป่าตื่น เห็ดเพาะบ่
อันนี้เท่าแล้ว
อืม โอ้ยมันออกโดนแล้วเห็นเนาะ จนเท่า เจอแล้วครับเห็ดเพาะ ดอกเท่ามัน
เท่า เท่าแล้ว ออกแถวนี้ ไฟไหม้แถวนี้เนาะ
เนี่ยได้ดอก โอ้ยกำลังงามเนาะ วัดขนาดบ้าน หมด <laughs> ฮะ ประเดิมครับประเดิม ประเดิมจุดแรกครับผม เดี๋ยวเลื่อยยาวนะครับวันนี้ยาวไปยาวไป
อ้าว ตกเนาะ
แต่ว่ายังไม่ได้มีค่าว่าทางใดได้เลย แต่เห็ดปลวกเขาหาบมาครับ เห็ดปลวกหรือเห็ดโคน
ก็ดีห้องก็ดี
นะครับ อืม เก็บทีละหน่วยสองหน่วยเดี๋ยวก็ได้โลแล้วครับ <laughs> วันนี้มาแก้มือโดยเฉพาะ ดินแห้งกระแดงคักคืออย่างนี้แดดกระแดด โอ้ย เอาหน่วยหนึ่งเก่าครับ ครับ เห็นแล้วครับ มื้อนี้มันทรงหายากอยู่มื้อนี้ฮะเนาะ คนก็หลายหลายครับ ถ้าเห็นก็เว้าดังบ่ได้หรอกครับไอ้น้องปองไป อ๋อค่อยๆครับนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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  เอาหาเอาครับ <laughs> เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เว้าดังบ่ได้ครับเว้าดังบ่ได้ คนจะได้ยิน เจอแล้วครับเจอแล้ว คนข้างหลังเป็นสิบ เว้าดังบ่ได้ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆพวกนี้ไอ้น้องป้องไป โพดโพกโมกแตงครับ โอ้โห เออ โอ้ยเว้าดังบ่ได้ครับเว้าดังบ่ได้ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ฮะ อยู่นี่ละเพียบแล้วครับ ไอ้น้องป้องไป แดดกระแดดแห้งมันบ่ค่อยเห็นครับ สอนสอน สอนซ้อนซาดเด้ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับเจอแล้วครับนี่ ควัดควัดครับควัดควัด เจอแล้ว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  ดอกมันใหญ่ดอกมันใหญ่ เอ้ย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 
ดอกไงคือบ่
โอ้ยห่างเลยผมแม่น <laughs> เป็นบักกะบ้า <laughs> บางหินนะ แม่ <laughs> โอ้ย ขออภัย <laughs> ลำผิด ประเดิมแล้วไอ้น้องป้องไป ครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่ ประเดิมครับ เก็บเล็กผสมน้อยอีกแล้วครับท่าน ไอ้ เจออีกแล้วครับ ไฟล้างตาดอกแรกแห้งมานครับเริ่มเทิมเลย เปิดบานไข่เห็ดละโงกไอ้น้องป้องปลายครับผมเบิ่ง เออ ไข่บ้ากไง ซ้ำกับไข่เห็ดละโงก <laughs> ครับผมไปไปลุ้นนะกันต่อครับไอ้น้องป้องปลาย สุดยอดอลังการครับ ไข่นี้สุดยอดเลย อยู่ซั่นน่ะ
เราเท่านี้เลย
ฮะ
เราซาเท่านี้เลย
บ่
เด้เห็นเลย
ฮะ โอ้เรามาห้องนี้เนาะ ได้อยู่บ่ครับ โอ้ย โอ้ยก็ส่ำนี้แหละเนาะพุ่นจะมาถึงไป
ห้อยเฮิงเติบอยู่
บ่ โอ้ถ้าว่าผู้ใดซะดอก
เฮิงเติบอยู่
โอ้เนี่ย
ก็ดีอยู่มันยังได้
แม่นอยู่ดอกก็ดีอยู่มันยังได้เลย
ก็ดีอยู่ยังได้ทำ
อ๋อเนี่ยเพิ่นได้หลายๆเจ้าเอาแต่แถวนี้บ่
เออ
โอ้
เอาให้มันนี่ก็รอดได้แทนนี้ไม่ได้ไปไกลเลย
ได้อยู่สันได้อยู่สันถือว่าได้โอ้นี่ดินี่เหยียบโอ้
น่ะ
เหยียบทิ่มเนาะโอ้ย เบิ่งครับพี่น้องปองปาย คนหาเห็ดหลายหลายมาจากจังหวัดอื่น <laughs> หลายคักหลายนี่หลายกว่าเห็ด เต็มไปหมดโลกเลย อันนี้เพิ่นมาจากบ้านอื่นครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดคนครับอยู่ข้างล่างอีกก็มี อย่าปากครับอย่าปาก โอ้บรรยากาศ สุดยอดเลย บรรยากาศสุดยอดเลยเหรอ บ่บ่ บรรยากาศสุดยอด ยก โอ้ เหนื่อยครับ ย่างมาละ หลายกิโลล่ะ เพิ่มพลังก่อน ลุงลองไปพุ่นละ บ่มีครับแต่จะไป เรื่อยๆครับไปโซนที่มัน ต้องเพาะ อันนี้แค่เริ่มต้นครับ พักด่วนบุไร <laughs> ลุงลองไปแล้วครับ ตามไปต่อครับผม ไป นั่นเนี่ย กองเนี้ยอยู่ ข้างคงเป็นเป็นตาฮัก <laughs> จะเฮ็ดไปสั่ง เนี่ย ประเทศละโงกเพชรเฮ็ดปวกพอบ่เกิดโอ้ย เนี่ยเอ้ยจะได้กินมาบัดนี้น้องป้องปลาย ท่อน้ำครับ เป็นต่อน้ำจากเทิงภูสูงสุดเลย ลงไปใช้อยู่ข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีก๊อกตามลายทางอยู่ครับ เบิ่งทางนี้นะครับ ขึ้นมาจะพูดแล้วครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆครับ น้ำเนี่ยไหลแห้งยิ่งกว่าประปาอีกครับ น้องป้องไป อยู่กลางภูครับนะครับ ต่อลงไป ยาวเหยียดเลยครับ ก้อนหินนี่คือ เอามาถมท่อไว้ครับยันงัวยันควายเหยียบ ครับผม ไปครับ
แล้วมาไปทันทีละ ย้ายเป็นออกเลาะ
เพราะเขามาทั้งพี่เขาก็ มาห้วยไหนจะวะผู้ไหน
นี่แหละนี่ตรงนี้แหละ
น่าจะเป็นเห็ดเผิ่งเนาะ ตัวนี้นะ แต่ว่าดอกมันขามันใหญ่ไหม หาต่อครับ เจอเห็ดอย่างเอามัดมือเนี่ย
เห็ดสองดอกลงอย่างเด้
เห็ดเพิ่งเข้าชัวร์เลย ฮะ ว่าเพื่อจะเป็นเห็ดเพิ่งขมก็ได้ ลองลอง สองดอก เก็บไว้
เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
ได้เห็ดแต่ได้บรรยากาศ บรรยากาศสวยสดงดงามของไอ้น้องปองไปตรงนี้บ่ได้เห็ดครับ ยังไปอีกโซนหนึ่งครับโซนข้างหน้าแต่ มาเพาะบรรยากาศก็เอาบรรยากาศซะก่อนครับ เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องซะก่อน น้ำเย็นๆครับล้างหน้าล้างตานั่งพัก เดี๋ยวลุยต่อครับ
มองมันคือเป็นโคกเป็นด่านคุณ ลัดลง ไปจนนั้นเลย เพ่งวัด เพ่งเพ่งวัดขึ้นมาให้ ของมันเยอะขึ้นไปปุ๊บ
โอ้ยตายตายจะเป็นลม
อืม
บรรยากาศงามครับ ดีแต่ได้บรรยากาศ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนี่นะครับ เพราะว่าเฮ็ดนะ ฟ้าวครับมื้อนี้ แต่ยังสิไปอยู่โซนหน้าอยู่ พักก่อนจะข้าวครับ อ๋อ